สวัสดีจ้าแม่น้อยมาซื้อชุดขาวตอนนี้เราจะ เดินสายทำบุญและกินเที่ยวแล้วจ้า ซื้อชุดขาวอย่างละ9ทั้งหมด18ชุดจ้ะเฮ้ยซื้อ18ดีกว่าไหม เบอร์อะไร
เอาไปทำบุญ
จ้าเอาไปทำบุญ
ที่ซื้อ
อันนี้ขาดตัวหนึ่ง นี่มัน 4XL
อันนี้มัน3ใช่ไหม
เออ 3XL หมดเหรอ
4 3เอากี่ชุดนะ
3 9 3เอา9ตัว4เอา9ตัว
เดี๋ยวจับไว้นี่ก่อน
เอาทีละอย่างก็ได้เสื้อก่อนก็ได้กางเกงก็ได้ เนี่ยอยู่ตลาดสำโรงนะคะ ซื้อจนแม่ค้าว่าพ่อขาย ต้องไปเอาร้านอื่นมาให้ละค่ะ มีแต่ไซส์จัมโบ้ค่ะ เฮาบ่ฮู้ว่าคนใส่สิตัวน้อยตัวใหญ่เวลาเฮาไปเฮ็ดบุญในวัดเนาะ เฮาก็ซื้อไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ไปเลยค่ะทั้งหมด18ชุดค่ะชุดละ คือมันชุดละ480กับ520แต่ว่าแม่น้อยต่อยเหลืออะไรได้950เนาะ เซ็ตละ950คือ2ชุดน่ะ950เพราะมี2ไซส์จังซี่นะ ตอนนี้แม่ค้ากำลังไปรวบรวมให้อยู่พี่น้อง ยังขาด 5XL อีก5โต แล้วเขาจะได้ไปซื้อรองเท้าบัด ได้ยินเสียงเชิดสิงโตอยู่ทางไหนเนาะคนเด้พี่น้อง เห็นแล้วก็กินบ่ได้จ้ะ มื้อนี้แหละสิรวย ซื้อตอนใกล้สิออกนี่แหละ ปึกหนึ่ง เราไม่คุยกันนะว่าเราซื้อตัวไหน <laughs> เราจะลุ้นตอนหวยออกโอ้ยหมูปิ้งกูอยากเด้
กินปะ
ซื้อแล้วเขาโดนด่าอยู่เลยให้ไปกินข้างหน้าเดี๋ยวไปเสียเวลาล่ำไรกินอีกจบ ปิดเลยเรื่องราว ทั้งหวยทั้งบินทั้งเงินทอนกองอยู่นี่แหละจ้ะ ไปอู้ร้อนจังวะแล้วก็โง่แท้ทำไมไม่ปัดมาหาเราวะ โอ้ยกูสะออนเด้ ตอนนั่งกินข้าวอยู่สวีเดนก็คิดว่าเออมึงเถอะกูมากูจะรวบยอดกินแม่งให้หมด มึงเถอะกูเห็นแล้วกูไม่นึกอยาก อยู่บ้านแม่ก็เยอะแล้ว อยู่เฮือนเอื่อยก็เต็มหนึ่งหายกว่าตลาดสดผลไม้ก็ปาดมีเป็นลังเป็นลัง กินหยัง แต่ตลาดสำโรงอู้มันใหญ่จริงเนาะ
ใหญ่
แหล่งรวมอะ ดูดิมันขายเป็นกองเป็นกอง เอาศาลอะไรอยู่นี่นะมีพระใหญ่ศาลเจ้าพ่อทับ ไม่ดิ
หลวงปู่ทวดนะ
อ๋อสาธุ หลวงปู่ทวด ซองปองหลังบ้านซองปองหลังบ้าน อุ้ยผักบุ้ง พี่น้อง ผักขม มึงแน่ เออเป็นสวีเดนนี่มึงเด้อมึงกินแม่งเบิดล่ะ มึงแน่ยอดตำลึง ผักธรรมศาสตร์มันเกิดขึ้นเองเนาะ งาม นี่นะสะอ่อนผักบุ้งนี่นะธรรมชาติแห้งเลย ผักโอ้ยแว่นตาค่อยรุดโอ้ย กล้วยปลูกใส่ถัง กะเพราเห็นไหม พืชผักสวนครัว เคยเราสะอ่อนนี่นะผักบุ้งนี่นะ พูนะพี่น้องจับไปผัดเนาะเฮ้ยบักเขือกำลังสิออกมาค่ะสิย่างไปได้บ่ พุ่น ทางพุ่นไปทางพุ่น โอ้ยบ่ได้ โอ้ย บักเขือกำลังออกเห็นมั้ย ฮะนะ ออมเนาะพี่น้องเนาะเก็บยอดออมเนาะเอ้ยข่อยละเสียดายเด้ ข่อยละคือทอดเด้ มึงแน่ มันถึกน้ำปุ๋ยมัน งามเพิ่นล้างนั่นล้างนี่ล้างอุปกรณ์ เสอะไปมันก็งามเด้อ เฮ้ยฮ้อนพี่น้องจ๋านางยาวมาจนใกล้จะฮอดพิจิตรแล้วค่ะ อีกประมาณ50 กิโลเราก็จอด ลดน้ำหนักก่อน
มีลูกชิ้น
กินเหรอพี่ พี่เคยว่าหมูปิ้งว่าสันแม่น้อยสิไปเข้าห้องน้ำก่อนโอ้กระเป๋าคือตาหักไป โอ้ยอย่าฝ่าวอย่าฝ่าวแล้วมึงสิไปหลายหม่องของมึงสิหล่นมึงเขาจะเริ่มต้นในการเดินทางในเครื่องมือเด้อหน่อยเด้อ มึงท่องไว้เด้อ แต่ว่าสิซื้อพวกข้าวเกรียบปงข้าวเกรียบปลาซื้อแล้วสะสมไว้ เราสิส่งให้ปอนเป็นจุดๆไปเนาะของกิน นี่ ทางเข้าห้องน้ำเห็นไหมเห็นไหม น่ะมันเหยือบเหยือบเลยไปเข้าห้องน้ำก่อน อยู่ที่เนินปอนะคะ อยู่ที่เนินปอจ้ะเข้าห้องน้ำก่อน พิจิตรเมืองเล็กแต่น่ารักเนอะพิจิตรเนอะ รูปปั้นหรือเปล่าวะ
นี่431ละ บีเอ็ม
แซ่บไหมแม่บัส
เราเซ็งมันมานี่หว่า
ก็เราสั่งมาก่อน อยากกระถินเนาะ
ไม่กินเนี่ย
ถ้าเป็นเรานะเก็บเลยนะ
ตลอดทาง เก็บจากนี่ไปถึงนู่นพิโลกก็ประมาณ50 ตันนาที
ฮอดแล้วพี่น้องนี่จ้าเฮาสิมา วัดพระศรีรัตน อันศรีรัตนมหาธาตุ
คนที่มันยัง มันยังดำรง
หรือว่าวัด พระพุทธชินราชนะจ๊ะ
ว่ามันเอาเงินของเรา
ใจเย็นๆนะจ๊ะ อยากได้ชีวิตพี่น้องแม่น้อยได้มานะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าเหลือค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธชินราช ข้างในก็จะเป็นพระปราง แล้วก็จะมี ฐานโพสามเหล่าสามเส้านะคะ โพสามเสาคือจังหวัดเฮาอีสานเฮาก็เอิ้นว่า หยังก็สามก้อนเสาอะเนาะที่ตั้งอ่ะ เห็นบ่คะแม่น้อยไหว้พระพุทธชินราชแล้วแม่น้อยใส่เข้าไปพระปราง แล้วก็จะมีพระพุทธชินสีห์แล้วก็ศรีศาสดาพระสังกัจจาย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป มาถึงแล้วนะคะ เข้ามากราบไหว้กันเนาะ แม่น้อยจะบ่บรรยายเด้อค่ะ ให้เบิ่งเอาค่ะ ว่าแม่น้อยได้มาจริง นี่ค่ะ เฮาสิย่างรอบก็ได้ นะคะ ทางไปไหว้พระพุทธชินสี ทางไปไหว้พระปราง เดี๋ยวเฮาสิเข้ากันไป นี่จ้ะพระปรางเนาะงามอีหลีพี่น้อง ถ้าเราจะเดินรอบก็ได้ แล้วมีอีกฝั่งหนึ่งลูก เดินตามอัธยาศัยเลย อุ้ยนกสวยงามลมเย็น เขาจะเดินอ้อม เขาจะลองเดินอ้อมเบิ่งเนาะ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจังไรสาธุสาธุสุขภาพแข็งแรง คิดว่าสิ่งใดขอให้ได้ดังมุ่งมั่นปรารถนา ชีวิตก้าวหน้ารุ่งเรืองคนรักคนเมตตา สาธุ ไปพระศรีศาสดาลูก องค์สุดท้าย องค์ที่สี่ อ้าวไม่ไปเหรอ ไป นี่เด้เขาทางไปวิหาร อ๋อทางเก่า หน้าต่างสมัยโบราณ ลูกกลม เป็นบุญตา เป็นบุญวาสนาได้มาเด้อพี่น้อง แม่น้อยพามาเติมน้ำมันนะคะ เดี๋ยวขอเปิดขวดก่อนค่ะ หนูติดทองยัง เดี๋ยวไปขอติดทองก่อนเด้อจ้ะเด้อ ได้เบอร์แล้วป่ะ ป้าเอื้อยบูชาน้ำมันจ้า บริเวณวัดหลายแห่งค่ะ เพิ่นปิด หม้อให้กราบ พระพุทธชินราช 2 ทุ่มเนาะเปิดตั้ง6 โมงเช้า อะไร เดี๋ยวเราไหว้ท้าวเทศ ท้าวเวสสุวรรณ ทางพระบุงนี่ค่ะงามอีหลีพี่น้อง อุ้ยสวย เป็นบุญตา อ๋อ ถ้าขอแล้วได้ สมใจปรารถนาเฮาสิมาแก้บนนี้จะมีนางรำนะคะ อุ้ยเฮ็ดงามแห้งคือยังเมืองในสวรรค์เนาะ เหมือนกับม่วง เหมือนกับม่วง โอ้ยไปแล้วพี่น้องคือจังเมืองในมันนั่นแหละ เขามาหอดคำแล้วแต่ว่าเขาก็มีเวลาอยู่ค่ะ งามแห้ง งามจริงจริง งามสิพามาเบิ่งกัน นี่ค่ะอู้ย อายเย็น พี่น้องอายเย็นขอถ่ายรูปก็ได้จ้ะ ให้สมกราบ ขอพรท้าวเวส มีวัตถุมงคลให้เช่า บูชานะคะ ขอแม่น้อยกราบไหว้ก่อนค่ะจ้าพระพุทธชินราชประจำวันเกิดของบีบีกับเมย์เนาะค่ะเนาะ ก่อนปิดทริป ถ้าไปกันต่อค่ะบัดนี้ เราจะไปถึงไหนยังไง ค่อยว่ากันต่อเนาะ